ทหารหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองปะทะขบวนการค้ายาเสพติดยึดยาบ้าโลโก้แมนยูหนึ่งล้านเม็ดชายแดนแม่สาย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันเอกมีชัยนินศาสตร์รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พันเอกณฑีทิมเสนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองได้เข้าทำการตรวจสอบยาบ้าของกลางจำนวนประมาณหนึ่งล้านเม็ดที่บริเวณบ้านผาแตกหมู่สิบตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย หลังจากเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีคืนวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมากำลังทหารร้อย หมู่สองหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจัดกำลังจำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติการทำการลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อป้องกันและสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบขณะปฏิบัติหน้าที่ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ สองถึงสาม คนนั่งอยู่บริเวณแนวชายป่าจึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่ฝ่ายเราจึงเกิดการปะทะกันประมาณ ห้า นาทีหลังจากเสียงปืนสงบลงกลุ่มชายดังกล่าวได้หลบหนีไปในพื้นที่ป่าแต่เนื่องจากเป็นเวลากลางคืนอาจจะทำให้เกิดอันตรายทางเจ้าหน้าที่ได้ปิดล้อมพื้นที่เอาไว้ ต่อมาเมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันเอกณฑีทิมเสนได้สั่งการให้จัดกำลังทำการเข้าทำการลาดตระเวนตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุดังกล่าว โดยได้ตรวจพบเป้กระสอบดัดแปลงจำนวน ห้า เป้ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า เป้ละ สองแสน เม็ดรวมทั้งสิ้น หนึ่ง ล้านเม็ดโดยพบว่าตราสัญลักษณ์ที่ประทับอยู่บนหีบห่อเป็นตราสัญลักษณ์ของทีมฟุตบอลแมนยูทีมฟุตบอลชื่อดังซึ่งยังไม่เคยพบมาก่อนทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดเอาไว้ก่อนจะส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป พันเอกมีชัยนินศาสตร์กล่าวว่าการปะทะครั้งนี้กลุ่มขบวนการคาดว่าจะมารอส่งมอบให้กับผู้รับเพื่อนำเข้าไปสู่ชั้นในของประเทศโดยทางกองกำลังผาเมืองและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้เข้มงวดกวดขันในพื้นที่ชายแดนเพื่อสกัดกั้นยาเสพติดให้อยู่ในพื้นที่ชายแดนให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ให้ทะลักเข้าตอนในของประเทศได้